สวัสดีค่ะ นางสาวแพรวาสุธรรมพงษ์ Miusic ค่ะ รับบทเป็นเนออนค่ะ พากย์แนวแบบ live action ครั้งแรก เรารู้สึกว่ามันยากค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราทำแบบการ์ตูนมา เขาก็จะมีความแบบพูดแบบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราต้องมาเป็นคนจริงๆ ไม่ถนัดซะงั้นเลย <laughs> ความแตกต่างระหว่างการพากย์เสียงกับการร้องเพลงเหรอคะจริงๆอ่ะมันก็คืองานที่แบบใช้เสียงเหมือนกันเนาะแต่รู้สึกว่าแบบมันยากตรงที่เราต้องใช้เสียงเต็มค่ะ อย่างเช่นเวลาเราร้องเพลงอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยใช้เสียงหลบก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า เรารู้สึกว่าพอแบบต้องมาเป็นคำพูดมันมีการใช้เสียงที่หลากหลายมากกว่า มีความแบบซับซ้อนเยอะกว่า เยอะเลยค่ะ ท้าทายมากค่ะ
อันนี้เป็นบริการของทางร้านเขา ว่าแต่ ชุดนายก็เหมือนกันนี่นา
มีเทรนเนอร์เป็นพี่ปลายนะคะ ในรอบนี้เป็นยังไงบ้างเอาจริงๆหนูแบบสารภาพเลยว่าเคยเจอพี่ปลายมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ตอนงานก่อนหน้านี้ ซึ่งครั้งแรกเรากลัวพี่ปลายมาก ครั้งนี้เราก็กลัวพี่ปลายมากเหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่มีความต่างในส่วนนี้ ก็จริงๆรู้สึกว่าพี่ปลายแบบเป็นคนเข้มงวดมาก แต่ว่าในส่วนนั้นมันก็เลยทำให้แบบ เรารู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่ออกมาดี เพราะว่าพี่ปลายเองก็แบบไม่ได้ปล่อยให้แบบตรงไหนที่แบบผิดอะเขาก็แบบฟิกว่าเอ้ยแก้ให้ได้ไหมอะไรเงี้ยคือเหมือนทุกคนก็อยากให้ผลงานออกมาดีค่ะ ก็เลยเหมือนมีการพูดคุยกันเกิดขึ้น แล้วก็ได้รับคำแนะนำดีๆมาเยอะมากเลยค่ะ เทคนิคที่พี่ปายสอนจริง ๆ แล้วแบบเป็น point สำคัญเลยที่แบบไม่ใช่เฉพาะเทคนิคนะ แต่ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่นักพากย์ทุกคนต้องมีเลยก็คือการพูดเสียงเต็มค่ะ เพราะว่าปกติสิกจะเป็นคนที่แบบชอบพูดเสียงลมอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ปายก็คือบอกว่าเวลาพากย์เราต้องใช้เสียงเต็มนะ ใช่ก็เลยเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดใครอยากเป็นนักพากย์นะคะ เราต้องจำเอาไว้เลยนะคะว่าใช้เสียงเต็มค่ะ
เวลาพากย์หนังคนนะสำคัญคือเราลองมองการกระทำของตัวละครด้วยนะ มองแววตามองสีหน้ามองทุกอย่างที่เขาแสดงออกมา นอกจาก sound ในหูเนี่ยมันจะไกด์อารมณ์เราประมาณหนึ่งแล้วนะ การที่เราจับสีหน้าเขาให้ได้ และเราให้เสียงให้มัน sync กับสีหน้าเขาได้ มันก็จะช่วยให้เสียงเราไม่ลอยอีกระดับหนึ่งนะคะ
เลือกเพื่อนคนไหนมาเป็นเพื่อนร่วมทีมนะคะ จริงๆแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่ชอบแบบมาสค์ไรเดอร์มากๆ แล้วหนูแบบอยากจะให้เขาได้มารู้มากว่าดิฉันได้ทำงานเรื่องนี้ นั่นก็คือเปี่ยมค่ะ เปี่ยมเป็นคนที่หนูแบบอยากจะแบบเอ้ยอยากให้เปี่ยมมาอยู่ตรงนี้มาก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 เลย แล้วก็ยังมีจิ๊บแล้วก็มีนิ้งค่ะ <laughs> ไม่อยากเป็นคนตั้งชื่อให้เพื่อนนะเนาะแบบ อยากเป็นไรเดอร์คนไหนชื่ออะไรกันบ้างเงี้ยเราแบบ ให้แฟนคลับเป็นคนเลือกละกัน เพราะคิดว่าแฟนคลับเองก็น่าจะแบบติดตามพวกเรามาพอสมควรใช่ไหมคะ ก็ คิดว่าใครบอกกับชื่อไหนคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ จะใช้อะไรต่อสู้ ดิฉันขอเลือกกระบี่กระบองค่ะ ขอแบบอะไรที่มันดูไกลตัวเอาไว้ก่อน เพราะเรารู้สึกว่า ขอแค่ฉันไม่เจ็บตัวแต่ฉันฟาดเธอได้แค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะ ถ้าแปลงร่างเหรอคะ ปกติเขาก็ต้องแบบเริ่มจากเข็มขัดใช่ไหม เราจะแปลงร่าง ได้เป็นนักพากย์รับเชิญมีความกดดันยังไงบ้าง จริง ๆ แล้วหลายส่วนเลยอย่างแรกคือเราไม่ได้แบบเป็นอาชีพนักพากย์โดยตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพี่ปายเองก็บอกว่าเออทุกคนมันต้องมีจุดเริ่มต้นกันเสมอ เพราะงั้นมันไม่เป็นไรเลยถ้าเกิดว่าเราแบบเริ่มต้นมาแล้วเราจะแบบเกรงบ้าง ต้องบอกเลยว่าคำพูดของพี่ปายมันทำให้หนูรู้สึกว่าเออ ความกดดันมันลดลงมา นิดนึง <laughs> เพราะเป็นงานที่เราแบบอยากลองมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามัวแต่กลัวเราก็จะไม่ได้เริ่มสักที ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งกดดันทั้งสนุกในเวลาเดียวกันค่ะ โห ได้ ขอ3คำให้กับงานพากย์เรื่องนี้ เจ็บคอมากค่ะ ยังไงก็ขอฝาก Instagram ของ Mew Music นะคะ แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งคือ Mu Music แล้วก็ยังมี Twitter กินอะไรก็อร่อยนะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆอีกมากมาย หลังจากนี้คิดว่าอาจจะมีงานคอสเพลย์ออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครเองที่รู้สึกว่าเอ้ยชอบสายคอสเพลย์หรือว่าสนใจนะคะ ก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ Miusic ก็ได้มีงานพากย์จริงๆจังๆครั้งแรกแล้วทุกคน ยังไงก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามผลงานพากย์ไทยอีกเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ
俺の家族に手を出すな！ここからがハイライトだ。
姉ちゃん。